สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะบอกว่าสโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปนกำลังเตรียมแผนการใหญ่เพื่อที่จะคว้าตัว bruno เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสจากแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยว่ากันว่านะครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาแมวมองของราชันชุดขาวได้เดินทางไปส่องนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดที่ถิ่น oldtrafford ถึง สิบสอง ครั้งเพื่อประเมินความสามารถและความเหมาะสมในการมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของลูก้าโมดริชกองกลางวัย สามสิบเก้า ปีที่กำลังจะหมดสัญญาในฤดูร้อนนี้ซึ่งทางแมนยูเองก็ทราบดีถึงความสนใจของสโมสรเรอัลมาดริดและดูเหมือนว่าทางแมนยูเองก็ได้เตรียมตั้งราคาขายเริ่มต้นไว้ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโร ซึ่งหากการเจรจานี้สำเร็จนะครับมันก็จะกลายเป็นการขายนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแซงหน้าการย้ายทีมของโรเมลู ลูกากูที่ขายให้กับอินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจครั้งนี้ของเรอัลมาดริดก็เกิดจากหลายปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะความต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์และอยู่ในช่วงพีคของอาชีพและ bruno เฟร์นันเดสเนี่ยก็มีสถิติการทำประตูและแอสซิสต์อย่างสม่ำเสมอในพรีเมียร์ลีกรวมถึงนะครับเคยมีประสบการณ์เล่นให้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรแมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายว่าจะปล่อยกองกลางตัวสำคัญรายนี้ออกจากทีมหรือไม่โดยพวกเขาก็จะรอดูข้อเสนออย่างเป็นทางการของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนและในขณะที่ตัวของผู้เล่นเองก็เตรียมที่จะพูดคุยหารือกับทั้งสองสโมสรว่าจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตของเขาก่อนที่จะแขวนสตั๊ดสถานการณ์นี้นะครับก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั้งสองสโมสรเนื่องจากการย้ายทีมนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญของทั้งสองสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยและอีกอย่างนะครับทางสโมสรแมนยูกับสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีพันธะการซื้อขายที่ดีต่อกันตามตั้งแต่สมัยคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรล่ะครับกับข่าวนี้อยากจะขาย bruno เฟร์นันเดสหรืออยากจะเก็บ bruno เฟร์นันเดสเอาไว้สามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Star นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซูรี่ทอล์กนะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูนะครับอาจจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าตัวเอียนซูเบลี่นะครับนักเตะดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากสโมสรลิเวอร์พูลแต่ดูเหมือนว่าการที่จะได้ตัวนักเตะดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากว่าสโมสรแมนยูเองอาจจะต้องเผชิญกับสโมสรชั้นนำกว่า สิบสาม แห่งทั่วยุโรปที่ต่างหมายตาที่จะดึงเตะรายนี้ไปร่วมทีมกับพวกเขาเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้การนำทีมของคริสโตเฟอร์วิเบลหัวหน้าสเกลของสโมสรเนี่ยก็มีสายตาที่แหลมคม และก็ได้แสดงความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เป็นพิเศษโดยมองว่าเขาคืออนาคตของสโมสรที่สามารถเติมเต็มตำแหน่งปีกซ้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบและสอดคล้องกับนโยบายการเสริมทัพดาวรุ่งของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาครั้งนี้ก็ไม่ง่ายนักนะครับเนื่องจากว่าสโมสรริเวอร์เพลทก็ตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรพร้อมกับข้อตกลงส่วนตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเอเย่นต์และก็ครอบครัวของผู้เล่น ขณะที่สโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆอย่างบาร์เซโลนามาดริดบาเยิร์นมิวนิกเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่างก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงนะครับสโมสรแมนยูก็มีแผนจะให้ซูเบเล่เนี่ยเริ่มต้นด้วยการเล่นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เสียก่อนหรืออาจจะปล่อยยืมตัวเพื่อสะสมประสบการณ์ก่อนที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับเป็นค่อยๆพัฒนาการไปไม่รีบร้อนนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับแผนการสร้างทีมระยะยาวของรูเบน อโมริมรวมถึงแผนการสร้างทีมของกลุ่มบริหารอย่างอีนอสอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็แสดงเห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของสโมสรแมนยูที่มุ่งเน้นการลงทุนในนักเตะดาวรุ่งคุณภาพสูงแทนการไล่ล่าตัวนักเตะดังราคาแพงในแบบอดีตโดยเฉพาะผู้เล่นจากตลาดอเมริกาใต้ที่เติมเต็มด้วยความสามารถอันน่าทึ่งนะครับที่พวกเขาต้องการนะฮะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่านักเตะจากอเมริกาใต้เนี่ยจะมาสู่สโมสรแมนยูเนี่ยกี่คนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแคลซิโอเมอร์คาโตสื่อดังของอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าแผนเสริมทัพด้วยการเตรียมเซ็นสัญญากับอาดอนจาซารีกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรคลับบรูกแห่งลีกเบลเยียม ซึ่งคาดว่านะครับนักเตะดาวรุ่งรายนี้อาจจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของคอบบี้มิโนกองกลางดาวรุ่งของแมนยูที่อนาคตยังไม่ชัดเจนหลังจากที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนมีนาคมยังไม่บรรลุข้อตกลงกันสำหรับจาชาลีนะครับก็เป็นนักเตะคล้ายๆกับคอบบี้มินูเลยเป็นกองกลางตัวรุกนะครับสามารถ box to box ได้เป็นรับได้นิดนึงนะครับและก็ได้สร้างผลงานอันโดดเด่นในลีกเบลเยียมด้วยสถิติการยิงประตูไปห้าประตูนะครับแล้วก็ทำไปห้าแอสซิสต์จาก สามสิบสอง นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งค่าตัวของเขาเนี่ยถูกประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรซึ่งถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้เล่นที่มีศักยภาพรายนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าสโมสรแมนยูจะได้ผู้เล่นรายนี้มาร่วมทีมง่ายๆนะฮะสโมสรแมนยูเองก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันอันหนักหน่วงจากสโมสรชั้นนำของลีกอิตาลี อย่างนาโปลีแล้วก็ยูเวนตุส เอซีมิลานรวมถึงโรม่าที่ต่างก็จับตาดูดาวรุ่งรายนี้อยู่เช่นกันดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูสนใจที่จะดึงเตะรายนี้มาร่วมทีมจริงๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับทางสโมสรแมนยูเองก็ต้องเร่งเครื่องเจรจาแล้วล่ะเพื่อความได้เปรียบในตลาดนักเตะหน้าร้อนนี้นะครับทางด้านสถานการณ์ของคอบบี้มีนูนะครับก็ยังคงน่าจับตามองอยู่เช่นกันเมื่อการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคมยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนแม้ทั้งสองฝ่ายจะยังเปิดช่องทางการเจรจาต่อไปก็ตามนักเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้นะครับก็ต้องการค่าจ้างสูงขึ้นนะครับประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรืออาจจะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนทางการเงินของสโมสรและถ้าเกิดว่าแมนยูเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาใหม่กับไมนูนะครับพวกเขาอาจจะต้องตัดสินใจขายไมนูออกจากทีมแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับจาซารีแทนซึ่งแน่นอนว่าหากพวกเขาเซ็นสัญญากับจาซารีนะครับก็จะส่งสัญญาณสำคัญถึงทิศทางใหม่ของสโมสรที่กำลังมองหาตัวเลือกในกองกลางคุณภาพสูงด้วยราคาที่สมเหตุสมผลแทนการยอมจ่ายค่าจ้างสูงให้กับนักเตะรุ่นใหม่ซึ่งแผนการนี้นะครับอาจจะช่วยสร้างสมดุลทางการเงินให้กับสโมสรในขณะที่ยังรักษาความแข็งแกร่งของทีมไว้ได้ทั้งนี้นะครับหากสโมสรแมนยูจะเซ็นสัญญากับจาซารีจริงๆทางสโมสรแมนยูเองก็มีแผนจะเสนอสัญญาห้าปีให้กับจาซารีพร้อมกับตัวเลือกขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีหากการเจรจาเป็นไปด้วยดีคาดว่าสโมสรจะสามารถประกาศการเซ็นสัญญาภายในสองสัปดาห์ข้างหน้าขณะที่อนาคตของไมนูก็ยังไม่มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจนวินาทีนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าการเตรียมทีมของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่แมนยูกำลังเข้าสู่ระยะสำคัญเมื่ออโมริมเนี่ยตัดสินใจลงฝึกซ้อมด้วยตัวเองอย่างเข้มข้นเป็นครั้งแรกนะครับในวันนี้นะฮะโดยให้ความสนใจเป็นพิเศษกับนักเตะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาเป็นเวลานาน ซึ่งการซ้อมที่แคริงตันเนี่ยก็แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นของกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ที่ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงในการสอนระบบการเล่นแบบเจาะลึกให้กับลุคชอแล้วก็เมสันเมาท์สองนักเตะคนสำคัญที่เพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์โดยเน้นย้ำถึงรายละเอียด สาม สี่ สาม ที่จะนำมาใช้ในฤดูกาลหน้าความสามารถพิเศษของการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับก็อยู่ที่วิธีการของอโมริมที่ลงลึกถึงการปรับตัวของผู้เล่นแต่ละคนแทนที่จะใช้วิธีการสอนแบบรวมกลุ่มเหมือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับลุคชอที่หายจากการบาดเจ็บเรื้อรังมานานและก็เมสันเมาท์ที่พลาดการลงสนามไปเกือบทั้งฤดูกาลซึ่งต่างแสดงศักยภาพและก็พัฒนาการที่ดีในการปรับตัวเข้ากับระบบใหม่นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวดีอีกด้วยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังตัวสำคัญได้กลับมาซ้อมเต็มตัวแล้วซึ่งก็สร้างความมั่นใจให้กับเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชนะครับว่าการกลับมาของทีมแล้วก็การกลับมาของนักเตะตัวหลักๆเนี่ยทำให้ทีมกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้นก่อนที่จะปิดฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ บรรยากาศภายในทีมตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเป็นกันเองมากขึ้นหลังการฝึกซ้อมของรูเบน อโมริมที่ลงไปฝึกซ้อมด้วยตนเองผู้เล่นหลายคนนะครับเปิดเผยว่าชื่นชอบสไตล์การทำงานของอาโมริมมากๆที่เน้นการสื่อสารสองทางและก็ให้ความสำคัญกับความเข้าใจของผู้เล่นแต่ละคนแต่ละคนไปซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับแฟนแมนยูที่รอคอยเห็นทีมที่จะเล่นเป็นระบบมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นหลังจากประสบปัญหามาตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรแมนยูได้รับแรงสนับสนุนสำคัญในความพยายามไล่ล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าทีมชาติไนจีเรียหลังจากที่โอซิมเฮมแสดงถึงความประสงค์อยากจะย้ายมาเสริมทัพกับแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้แมนยูจะพลาดโอกาสไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับได้ปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโตจากลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อมุ่งเน้นการเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับแมนยูที่กำลังมองหาตัวแทนความหวังในแนวรุกอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเองยังต้องเผชิญกับการแข่งขันจากสโมสรเชลซีที่ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกันขณะที่ข้อจำกัดด้านกฎการเงินนะครับก็อาจจะบีบให้สโมสรต้องขายนักเตะบางรายออกจากทีมเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮมได้การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายนะครับคาดว่าจะมีความชัดเจนหลังจบฤดูกาลโดยแมนยูเตรียมเจรจาเรื่องค่าจ้างกับผู้เล่นและก็อาจจะหารือกับสโมสรนาโปลีเกี่ยวกับโครงสร้างการชำระเงินในเร็วๆนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ